น้องประชาชนชาวบ้าน กลุ่มผลิตโคมเพื่อสร้างเศรษฐกิจในยุค New Normal โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลเองนั้นเป็นหลักในการดำเนินการทุกทีเราร่วมกับวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ แต่ในส่วนของปีนี้ เราก็จะต้องเริ่มก่อน ในส่วนของการถวายโคมเจ้าแม่จามเทวีนะครับ ซึ่งจะเป็นประเพณีที่เราทำกันมาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เคารพนับถือให้เรื่องของประเพณีวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งลำพูนเป็นเมือง 1,300 ปี เรื่องของประเพณีถวายโคมนั่นซึ่งมาจากตำนานและก็ความดั้งเดิม ที่กระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ตัวเนี้ย นโยบายรัฐก็ยังไม่แน่นอน แต่ทางเทศบาลเองนั้นก็ตระหนักดีว่าพี่น้องประชาชนในการผลิตโคม อยู่แล้วเนี่ยทั้งปี และเขาเป็นรายได้นะครับ ทั้งผู้แก่ผู้เฒ่าผู้สูงอายุ
นะครับสมัยพระนางจามเทวี 1,300 กว่าปีนะครับ เพราะฉะนั้นลำพูนก็ มี วัฒนธรรมนะฮะแล้วก็มีโบราณสถาน เป็นจุดเด่นนะฮะของเมืองนะครับ รวมทั้งการท่องเที่ยวด้วย ก็รับผิดชอบในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของ ทั้งจังหวัดลำปางและลำพูนนะครับ ก็ทุกปีเนี่ยครับหนึ่งใน เทศกาลหรืองานประเพณีที่สำคัญมากๆนะฮะของลำพูนอันหนึ่งก็คือเทศกาลโคมแสนดวงนะครับ การถวายเป็นพุทธบูชานะครับในการที่จะ เทศกาลหรือว่าประเพณีลอยกระทงเนี่ยนะครับ ประชาชนก็จะเรียกว่าทำโคม ในส่วนของจังหวัดลำพูนเนี่ยจริงๆการทำโคมได้ มีมานานมากนะครับ ก็คงนานพอๆกับเชียงใหม่นะครับ เริ่มจากการทำตามบ้านนะฮะตามบ้านแต่ปัจจุบันเนี่ย จังหวัดลำพูนเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการทำโคมมากที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้นะเพราะว่า มีการ ส่งเสริมนะฮะโดย ทั้งเทศบาล เมืองลำพูนนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน แล้วก็อบต.เทศบาลต่างๆเนี่ย
รัฐมนตรีนะคะท่านนายกประยุทธ์นะเจ้ามาดูงานนะเจ้าคนก็สนใจนะเจ้ามายุบมาทำนะเจ้าไม้มาจากไหนนะอะไรเงี้ยค่ะได้ทำเยอะนะคะ แล้วก็เวลาคนเกิดวันพุธค่ะ ก็จะถวายสีเขียวนะคะ หรือบางคนมาวันพระนะคะ นอกจากจะถวายสี เขียวแล้วอยากวันพระมาอีกมาเยี่ยมชมหลายครั้ง ก็จะถวายโคมสีอื่นๆได้นะคะ ใครเข้ามาเรียนรู้ฟรี แล้วก็อาจจะสนับสนุนถ้าเขาอยากได้ โคมที่ทำเองเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าซื้อไป